สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะตัวเดียวบนนะครับ หนึ่งสูตรที่เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังแรงกันเลยทีเดียวนะฮะใน part ที่ผ่านมานะฮะใน อี พี ที่ผ่านเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยนะครับออกแปดศูนย์ห้าเนาะ นะครับออกแปดศูนย์ห้านะฮะก็มาที่ห้าแหละตรงๆเลยนะครับ นะครับมาที่ห้าเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะตามสูตรนี้กันต่อนะสมาชิกนะครับเป็นสูตรห้อยท้ายของแต่ละวันนะครับก็จะมีสูตรห้อยท้ายแบบนี้ให้นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอชอบสูตรตัวเดียวกันนะครับแอดก็เลยมานั่งคิดว่าเออน่าจะลองชุดที่มันเป็น ชุดคัดเนี่ยสักหนึ่งชุดแล้วก็ห้อยชุดเดี่ยวไว้สักหนึ่งชุดนะครับมันจะได้เป็นสองคลิปต่อวันแล้วก็จะมีคลิป short ลงเช้าๆให้ทุกคนได้พิจารณากันดูนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันในบนตัวเดียวกันก่อนนะครับสมาชิก ในงวดนี้สูตรนี้ได้อะไรนะครับสูตรนี้ได้อะไร ก็หลายๆท่านอาจจะมองว่าในส่วนของ ตัวบนเนี่ยหรือว่าตัวตัววิ่งบนนะหรือว่าหวยที่มัน ออกบนเนี่ยนะครับในงวดที่แล้วเนี่ยถ้าใครจับได้จำได้นะแอดเคยพูดไปว่าเฮ้ยในงวดนี้มันเป็นวันพระมันน่าจะมีแปดนะนะครับถ้ามันมีห้าก็จับเป็นห้าแปดแต่หลายๆท่านไปจับ ห้า ห้าเจ็ดแปดนะครับ ก็เรียกว่าไม่ ไม่มีใครคิดเนาะว่ามันต้องเป็นศูนย์เนี่ยเออไม่มีใครคิดว่ามันต้องเป็นศูนย์เพราะว่าในในสูตรของเรามันก็จะมีมีมีสี่ มีมีสี่มีห้ามีสามมีแปดนะครับ แล้วก็มีสองมั้งอีกตัวหนึ่งก็เป็นห้าตัวนะครับแต่ว่าในชุดห้าตัวที่อาจจับให้มันไม่มีศูนย์อันนี้ขออภัยด้วยนะครับอย่าว่ากันนะฮะเพราะแอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยอนาคตมันจะออกอะไรนะครับเพราะกองสลากคนหมดเนาะ ก็ลอง real time ดูนะครับลองลอง mark ดูลองเฟซดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันโอเคไหมนะครับมันเป็นมันเป็นไปอย่างที่ทุกคนตั้งใจไหมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลถูกต้องไหมแอดก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้นะมันต้องออกมาเป็นแบบนี้ถ้าแบบนี้แอดคงจะรวยแล้วแหละถูกต้องไหมล่ะ <laughs> ก็ real time นะฮะเอาเป็นว่าเอาตามชอบของทุกคนนะครับถ้าทุกคนรู้สึกว่าชอบแบบนี้ก็ลองพิจารณาแบบนี้ดูแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ชอบแบบนี้เลยเฮ้ยไม่ชอบตัวนี้เลยไม่ชอบส่วนนี้เลยก็ลองมองผ่านไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้มันถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วแต่ละความชอบแต่ละงวดหรือว่าแต่ละ อี พี เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความชอบของส่วนตัวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่า อ่าส่วนนี้กันนะฮะเดี๋ยวมันจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวชุดสรุปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะเพราะว่า มันมันยาวแล้วแอดก็ยังไม่มีเวลาในช่วงนี้นะครับ ก็อยากให้พิจารณาเป็นทีละสูตรสูตรไปนะฮะตัวไหนที่ชอบก็ลอง capture ไว้นะครับลองลองบันทึกไว้เอาไว้ดูที่หลังได้นะฮะ บางทีอาจอาจจะ บางทีนะบางทีนะไม่ใช่ว่าทุกครั้งนะบางทีแอดอาจจะไม่ได้ ลงสูตรเต็มยศขนาดที่แบบว่าเฮ้ยต้องลงทุกงวดอะไรขนาดนั้นนะครับมัน เพราะมันมีสูตรที่เฮ้ยสมาชิกชอบว่ะ อาจจะ แอดอาจจะไม่ได้ลงเพราะบางครั้งมันมีสูตรใหม่เข้ามาแอดก็อยากจะ ลงสูตรใหม่ให้นะครับเพราะว่า ใครที่ตามมันมีนะมี สมาชิกที่ตามมากกว่าสองงวดนะครับตามตามมากกว่าสองงวดสมมติว่ามันหลุดไปหนึ่งงวดสองงวดเนี่ยนะสมาชิกก็จะขอแบบเฮ้ยแอดอยากอยากอยากจะดูอ่ะนะอยากจะ อยากจะดูอ่ะยังอยากดูยังยังยังอยากติดตามอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับบางคนก็ชอบสูตรใหม่ๆนะแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันสูตรนี้ก่อนนะครับ สามบวกห้านะฮะบวกห้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์แล้วก็บวกสองนะฮะสูตรนี้อาจจะง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่างวดนี้ก็ มาส่วนมากมันจะตรงกับที่ศูนย์หมดเลยนะฮะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์นะฮะสามบวกศูนย์ลงท้ายด้วย สามบวกศูนย์เท่ากับสามนะฮะสามบวกศูนย์สามบวกศูนย์สามบวกศูนย์นะมันก็เท่ากับสามนะสามบวกสองเท่ากับห้า เฮ้ยจะเป็นไปได้เหรอที่มันจะออกตัวเดิมเนี่ย <laughs> อันนี้อย่าว่ากันนะสมาชิกนะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สามนะฮะก็ สามบวกสองแหละเท่ากับห้านะครับในงวดวันที่สิบหกนะฮะเท่าสิบสองทับหกห้านะฮะแล้วก็สมาชิกนะครับอย่าลืมนะว่าเป็นวันพระนะวันที่สิบหกนะก็ลองพิจารณากันดูนะสำหรับใครที่ ชอบในแนวนี้นะฮะมีมองไม่ในแนวนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ตัวเดิมเลยนะฮะตัวเดิมเลยนะจะเป็นตัวนี้ที่มาไหมนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะปกติมันเคยมีคัดลอกออกมาได้แปดสามครั้งก็ยังยังเป็นแปดที่เดิมนะอย่าง งวดที่ออกหนึ่งหกศูนย์ก็เป็นคัดชนหนึ่งสองครั้งนะฮะ อาจจะออกห้าสามได้นะฮะอาจจะเป็นห้าศูนย์หรือเปล่า <laughs> สลับตำแหน่งอะไรกันประมาณนั้นนะฮะเพราะว่ามันชอบพิลึกกึกกืออยู่ด้วยสมัยนี้นะฮะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับอะไรก็ไม่แน่นอนอาจจะเป็นเอ่อแต่ว่าแน่ๆนะครับในในส่วนของ เอ่อ เด่นล่างเรานะฮะเด่นล่างเรารู้สึกว่าชนแปดนะฮะสมาชิกใครที่ยังไม่ได้ดูใน อี พี ที่ผ่านมาหรือ part ที่ผ่านมาย้อนกลับไปดูคลิปได้เนาะนะครับอ่ะ สิบหกนะฮะ เดือนสิบสอง หกห้านะฮะห้าตัวเดียวฝากสมาชิกพิจารณานะฮะเดี๋ยวคุยเนี่ยมันจะยาวนะครับ